ท่านี้ใช้การนั่งแบบท่าเทพธิดาในลักษณะนี้ หรือจะใช้เป็นการนั่งขัดสมาธิก็ได้สำหรับคนที่ไม่ถนัด หรือจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้แต่เข่าหน้าขาต้องชิดกัน อ้อมมือไปด้านหลังจับศอกตรงกันข้าม ใครไม่ไหวก็อาจจะจับประมาณข้อมือในลักษณะนี้ หรือเอาแขนไขว้หลังไปธรรมดาก็ได้ นั่งหลังตรงก่อนยืดกระดูกสันหลังขึ้นให้คุณสูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ สูดให้ลึกเท่าที่คุณสูดได้ เสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องโค้งลำตัวก้มไปด้านหน้า ไม่จำเป็นต้องให้หน้าผากถึงเข่า โค้งลงไปประมาณครึ่งทางก็พอโดยที่สะโพกติดส้นเท้าไว้สำหรับคนนั่งท่าเทพธิดา ยังก้มยังโค้งอยู่เมื่อคุณหายใจออก หายใจออก หายใจออก ทิ้งลำคอลงสบายๆ พอออกจนหมดยกลำตัวกลับขึ้นมานั่งที่หลังตรง แล้วเราทำซ้ำในลักษณะนี้ข้างละสองรอบ ข้างละคือนึกถึงการสลับแขน พอเราครบสองรอบสลับแขนข้างที่ไขว้หลัง ท่านี้จะช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณศีรษะ หลังกกหูได้ดีขึ้น เป็นการสร้างความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลัง เสร็จแล้วพอเราทำครบทั้งสองข้าง เราอาจจะมีการเชยคางขึ้น เงยหน้าขึ้นแล้วมองตรงสัก สองสาม ครั้ง เป็นการปรับแนวกระดูกสันหลังให้กลับมาที่เดิม ลองทำดูค่ะ